ปีฮึ สามสิบสองฮึฮึยี่สิบสามปีหน้า พรรษาน่ะปวน รวงน่ะ
แบบดิบบ่ก้อยแบบดิบบ่
อืม
มันเริ่มสิมาแล้ว
ก้อยหอยแบบดิบ
เริ่มสองนี่แหละ
หอยเชอรี่
มันหน้าตรงเลย
อืมแซ่บเลยเนาะดิบๆก็ได้
มันยำหอย
ก้อยหอยกินเที่ยง หอยเชอรี่ กินข้าวเที่ยง ต่อเติมหลังคา
เจ้ากับการเปลี่ยนขึ้นน้ำต่อไม่จะไฟแดงคืนทางล่มมา
เพราะว่า ผมไปมอดได้มันขึ้นของข่อยกัน
อยู่ทางนี่ล่ะล่มมาล่มเฮงเลยขึ้น
ครับต่อเติมหลังคาวันที่สอง ใกล้สิเรียบร้อยแล้ว ฝนกสิมาพอดี อากาศเย็นวันนี้อากาศเย็น
การนกกลุ่มแล้วก็เรื่อยๆลง
มันมันมันอยู่ใส่ตะวัน อันอันที่อันไฟอัน อันนั้นไฟที่มันแดง
นี่เดี๋ยวลงนี่
เพราะมันใหม่น้ำก่อ
น้ำต่อละหลายหลายต่อ
มันว่ามันใหม่น้ำก่อน่าจะ
หน้าได้บัว
แดงจึงคืง
หน้ากระเจ้าเห็นหน้าได้บัวเลยไหม ป้าป้าอย่าง
เอาเลยเหลือง
เออมันอยู่ในต่อแต่ว่ากลางทุ่งล่ะ มันโอ้ลงแรงมัน ลุกตก
อ้าวคือเป็นแต่ประเภทแท้
โอ้เป็นพันเลย
ใช่ระบบปลาแดกดิบ
พริกสดครับเอาไปห้อยนาน เอาเอา
เพิ่มมักเพิ่มมักนาวมักนาว เพิ่มมักนาว นี่ครับ ก้อยหอยเชอรี่ดิบ
พริกที่เหี่ยว
บรรยากาศทงหน้าครับ บรรยากาศทงหน้า
เรียกกันก็ตัวล้วนเสือกัน แล้วมันอื่นก็ได้กินตัวมือแล้ว
อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้ อากาศบ่ฮ้อน
โอ้ยมันร้อนมันออกจาก
คือจังฝนสิตกนี่ครับ
เก็บไปที่มันได้ต้มสองตัวสามตัวก็อิ่มได้ผู้เดียว เขากินนั่นเอง ต้มได้ละเอียดหรอ
ปิ้งกินเลยเสียหน้าน้ำเลย
อื่นก็มีอยู่ค่ะบ่เอา
เออ
อืมประเภทประกอบกัน น่ะบ่บ่บ่กินนั่นข้าวน้ำบ่
ไปกินผู้เดียวเลย
ไปกินผู้เดียวว่าแม่นแล้วเมื่อกี้ก็มีแล้ว
ด้วยว่าทั่วไปกินผู้เดียว ไปไปยุ่งหอย
มากินแล้วก็ว่า อยากจะเฮฟ้าเฮฟ้า
ครับเฮ็ดกับข้าวปั่นสางเพิ่นกินครับ ต่อเติม เถียงนาน้อย
ไปหาเขา
ทุบทุบ ทุบแผงหมองนี่ครับ เป็นห้องนอนห้องครัว
กินอัน
มันเอ็ดเงินใหม่ได้เป็นหลังมาได้
อืม
ได้เลยเนาะ แต่ว่าบ่เท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้เบื่อหน่อยเลย แล้วดูมาที่คนคนบ่มักกินกาแฟหรอก
บุกินแล้วมันดีเฮ้ยมันทอนสุขภาพ
เรื่องพัก
ว่าใครบ่ยามมาแล้วกินละ
กินเหล้า
ว่านนี่ บ้านเขาชื่อมื้อนี้ครับเพิ่นสิไปรูดของ เจ้าว่าซื้อเอาอยู่บ้านนี่เนาะเพิ่นรูดมาให้ดอกเพิ่นซื้อมาให้
ถ้าแต่มันเป็นลูกของเสือกัน
ซื้อเฮ็ดที่กิน
ต้องถุงนึง
เขาไปดองยาไปได้หรอยาอันลุงลุงเหมือน ยากินกับแซ่บอัน ลุงจะดีดเอาให้นะ
อืม
เม็ดลูกกวนห้าวมัน อื่นบ่ลงดอกมันไงดอกบีบี
บ่แม่นนั่นเขาใช่ว่าถ้าเห็นหน้าบ่ได้ถามหาตายาเซ็ก
โอ้
เอามาให้จักเม็ดแน่
ยา
สิหลายหัว
คือบ่บอกแล้วแบบน้ำพญาสั้น
มามามาก้อยหอยเชอรี่
ตัวเงี้ยง
ก้อยแบบดิบเลย
ถ้าเจ้าเป็นสมาชิก
บ่ตัวแดงเหรอ
บรรยากาศเถียงหน้าคือเก่าครับ เอา
กูเขาเจ้าสิอยากนำเลย มันจะเสียบให้เนาะ
กับพริกสดพร้อม
ชอบชอบ
แต่ว่าแซ่บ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 ก็สุกไปได้ดิบนี่เนาะ
เพราะแต่ทุนแต่ทุนมันลงมาเนาะ
มันกึดกัดกึดกัดกึดกัด
นอนเอาผ้าอัน
อากาศดีมันนี่ฝนคือฝนสิตก
เอา น้ำโป๊กใส่หน้า
มันได้ดีดอกอากาศคือมีบ่อยู่
อืมก็ผมว่าเป็นแล้วเหรอ
กับผักพร้อม อันนี้ผักอย่างอันนี้นะ
กินยังบ่ได้เต็มที่เด้
แค่แบบกอก
โอ้ใบมะกอก
อืม
ข้าวต้ม
นึ่งปลานึ่งปลานิล
อันนี้นอนผักกระเทียม
ผักกระเสกก็มี โอ้ใครเนี่ยแต่บ่ฮ้อน
อืมข้าวอยู่ถูกว่า
เออ
คนที่ไม่ดีกว่าเรา
ฝนทางฝนทางฝนทางไหนตกแน่รายงานเนี่ยเด้อ
นี่แม่พี่นี่
สกลกำลังกำลังตั้งเข้าอำเภอบ้านม่วง
พูดแล้ว
อืมฮะ
มาคือใหญ่นู่น
เอ้า
บ้านคำพูด
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวรุ่นนี้แหละคือหกตัวน่ะ
เอามากอกต้นไหนก็สมดี แบบกอกต้นสม
เดี๋ยว
อืม สมดีเลย เที่ยงตัวมันปาดเนี่ย
นะ ลองมึงดูบาดนี่
อืมแค่นี้แหละ
เดี๋ยวก้อยดิบแล้วมันแซ่บ
คันว่าได้นั่น
นี่จ้ะ
เนี่ยเอาบีมาที่ได้
บ่
อืม
อืม
แซ่บไปเนาะ
แซ่บดีเลย
ใส่บีนะ
นอกจากมันเออ
อืมแซ่บอยู่นะ
เคยกิน
เป็นคือกัดคือกัดมันบ่
อืมเป็นกุ๊กกุ๊ก
ไหนลองมึงดูสิ
ติดใจ
อืม
กินแต่กินแต่ซุปอะไรมากินแล้วมันกุ๊ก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 
อืม ไม่ไกลเนาะประมาณเนาะ
กรอบกรอบกรุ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 บ
อืม อืม
เรื่องขึ้นตั้งขึ้นตั้งมา
ผู้ใดหามาเถอะเนี่ย
เออไม่ใช่
คุ้มว่า
โอ้ปลาจุกกระแดง แต่ก่อนเราอยู่
ก็มันมาใส่
จุกกระแดงมืด
อืม
อันเจ้าหน่วยใหญ่คือดูแบบ ตักเอาก้านไป ผมไปโละเถียงนาง มันของง่ายมันวะ
มันป้าอันเมมันแล้วก็มันก็บ่ได้ไปบ่บักดักอ่ะ
อู้ยมันบุ
ผักเลย
แต่ละมือมันมืด
หมู่โคกนะ
อัน อู้ไปเฮ็ดเลย
อืม
อืม
เจ้าพวกมันยิ่งซุ่ม
โอ้ลม
ซุ่มยานะ
อืม
มืด
โอ้ลมบุแล้วครับ
ก็ก็มีมันป้ากัน
บ่หาเจ้าเมียดอก
ไล่นี่ แม่นั่นไล่หนี
พายุสิเข้าแล้วมันร้อนหลายโพด
เอาบอกกันก็บอกขวัญ
อันนี้ก็มิแต่เสียผู้หญิงอันจักมันก็ บ่ค่อยบอก
อืม
อันนี้ นั่งไปหาอยู่หากินอันตึกแง่เนี่ย บ่ค่อยบอกได้เพิ่นน่ะ
อืม
มันแต่เสียงผู้หญิง
ข้าวเย็นที่นั่นน่ะ หนึ่ง
บักเอก็จะซื้อจังไดบักเอละ
กรีดยางนั่นแหละ
อืม
เพิ่นน่ะก็ได้ใส่ หาอยู่หากินอยู่นั่นล่ะ
อืม
โอ้ตึกแง่อยู่มันลงมายังโจมราคาสวนมันไปอะไร เนี่ยปลายยางนะ ยังเว้น
อีบ่
อืม
แม่เดี๋ยวไปเอาไปบ่
อืม แล้วการยังไงแล้วยังพูดได้ทุกเดี๋ยว
อืม
ไปที่หากับพระหมอพระบุญไปให้กินอยู่เตียงเพิ่นเนาะ
อืม
ตอนทำงานไปสองมือ
จริงๆครับงานมัก
มันคือบ่มาได้มือนี่สิ
ไป
ตะบุญ
เอาปอนาล้าง
บ่
แล้วติดโทรศัพท์แล้ว
อืม
ยังเคลียร์
คือหลีดิ มาแล้วว่ะเล่นเล่นถึงน้ำบ่
ที่โทรศัพท์บอก
เจอพยบุญ
อืม
เคลียร์ไป
แล้วก็นั่ง งานของเราอย่างเกียร์โทรศัพท์
ครับพี่พูดดีเนาะ
อืม
ญาติกันกับหลานมัน
แต่อืมแต่เขาต้องหารอกินเหล้าเนาะเดี๋ยวนี้บ่สนแล้ว
ตะบุญขี้เหล้าว่าติ
ไปเมื่อเช้านี้ เงินจะใส่นี่ แต่บ่ลงออกมามันชื่อใจเราบ่มีว่าซั่นโอ้
<laughs>
อืมบ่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 ได้เอาลงเด้ มื้อหนึงแล้วว่าเรามีเธอเนี่ยไปอยู่ในแจนะคนนึง
นะครับ
อืม
โอ้เจ้า